สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะลาวสามัคคีนะคะแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เจาะไม่เข้าเนาะเพื่อนๆจ๋าเจาะไม่เข้านะคะ ได้เฉพาะเด่นสามเนาะได้เฉพาะเด่นสามนะคะ แต่แอดไม่ได้เจาะสามให้เมื่อวานนี้เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้หลุดไปนะคะแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราตามต่อวันนี้นะคะ ตามต่อเนาะเพื่อนๆจ๋า ตัวเลขก็อยู่ในกระดานนี้นะคะ ก็ขอให้มาขอให้ปังแล้วกันเนาะนะคะ ก็มีเด่นหนึ่งเด่นสามเด่นเจ็ดและเด่นเก้านะคะ ส่วนตัววิ่งรูดแอดขอฟันไปที่สามและเก้าจ้า วันนี้แอดไม่ได้ตั้งขากล้องนะคะ อาจจะมีมืดๆนิดนึงนะคะเนาะก็ นะคะตัวตัววิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ นะคะ สามห้า สามเก้า สามสี่ เนาะแล้วก็ชุดกันก็สี่คู่นะคะ ศูนย์สาม ห้า ห้าเก้า หนึ่งห้า และ เจ็ดศูนย์ นะคะ ชอบค่อยตามเนาะเพื่อนๆจ๋าถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้ก็ใช้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนะคะ ไปจับกับตัวเลขที่มีในใจแล้วได้เช่นกันนะคะ รอบนี้ก็ขอให้มาขอให้ปังแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเนาะตัวเลขก็ขอให้ออกมาเถอะเนาะเพื่อนๆจ๋าในกระดานนี้เนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมเนาะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ